สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหารจำนวนเต็มนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องการหารจำนวนเต็มเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะขอไปทวนเรื่องการบวก การลบ การคูณจำนวนเต็มที่เราได้เรียนไปเนาะ อ่าเดี๋ยวเราก่อนอื่นเลยเรารีบมาทวนก่อนเลยนะคะ การอ่าตัวที่เราจะทวนวันนี้มีการบวกนะคะ การลบ แล้วก็การคูณจำนวนเต็ม โดยในตัวอย่างเนี่ยหรือในเรื่องที่ครูทวนให้เนี่ยครูเอามามิกรวมกันเลยนะ ถ้าใครยังตามไม่ทันเฮ้ยยังงงๆว่ามันมายังไง ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูวิดีโอเรื่องการคูณที่ครูลงไป หรือจะไปดูในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานที่เราใช้กันก็ได้นะคะ หรือใครไม่เข้าใจใจจริงๆ ให้ไปถามคุณครูที่ห้องกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะอ่ามาดูตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งโจทย์ถามว่าจงหาผลลัพธ์ของ ยี่สิบ แล้วก็มีวงเล็บแปดคูณสิบสอง คืออะไรนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยคืออะไร ถ้ามันมีวงเล็บชนกันเนี่ย เรื่องการคูณที่ครูสอนไปเนาะ มันก็คือมันคูณกัน ให้เรียนแยกแตกออกมาเลยเป็น ยี่สิบ คูณในวงเล็บแปดบวกสิบสองนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจให้นักเรียนเขียนมาลักษณะนี้เลยเนาะทำอันดับแรกต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ ทำในวงเล็บก่อน ครูก็จะเขียน ยี่สิบ คูณในวงเล็บแปดบวกสิบสองได้ ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ ก็คือ สี่ร้อย นะคะ สอง สองคูณสองเป็นสี่ มีศูนย์สองตัวก็เติมศูนย์สองตัวลงไป ก็ตอบ สี่ร้อย นะคะ ง่ายไหม ตัวนี้เป็นการคูณระหว่างจำนวนเต็มบวก คูณกับจำนวนเต็มบวก เฮ้ย ผลลัพธ์ออกมาเราจะเห็นได้ว่ามันก็เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ต่อมาดูตัวอย่างที่สอง จงหาผลลัพธ์ของลบสิบจุดแทนการคูณเหมือนกัน ลบสิบคูณในวงเล็บลบห้าบวกลบสิบห้า ทำในวงเล็บก่อนเลย อ่ะ ลบสิบอยู่ข้างหน้า ครูก็ใส่ไว้ข้างหน้า คูณลบห้ากับลบสิบห้า จะเห็นว่ามันเป็นการบวก ที่เป็นการบวกระหว่างจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบ แสดงว่าเครื่องหมายเหมือนกัน เครื่องหมายเหมือนกันให้เอามันมาบวกกันแต่ติดลบนะคะ ก็จะได้เป็นลบห้าบวกสิบห้านะคะ อ่า ลบสิบ ใส่ไปก่อน คูณ ลบห้าบวกสิบห้านะ อ่า ในวงเล็บ ในวงเล็บได้ห้าบวกสิบห้าได้ยี่สิบ ก็ตอบลบยี่สิบ เอาลบมาเหมือนเดิมนะคะ ลบยี่สิบ ต่อมาดำเนินการในเรื่องการคูณ อ่า ดำเนินการในเรื่องการคูณนะคะ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันที่เราเคยเรียนไป เครื่องหมายเหมือนกันผลคูณจะเป็นบวกเสมอ เครื่องหมายเหมือนกันคืออะไรบ้าง ก็มีบวกคูณกับบวกจะเท่ากับบวก อ่า แล้วก็จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบก็จะเท่ากับจำนวนเต็มบวกนะคะ ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นบวก อ่า การคูณ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกัน ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นบวกนะคะ อ่า ตัวนี้ก็ลบสิบกับลบยี่สิบ เครื่องหมายเหมือนกัน สิบ คูณยี่สิบ ได้ สองร้อยนะคะ ก็ตอบ สองร้อย ไม่ต้องติดลบ เพราะเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันเป็นบวกนะคะ ก็ตอบ สองร้อย เป็นไง ง่ายไหม ง่ายเนาะ ไม่ยากเกินความสามารถแน่นอนนะคะ ต่อมา ตัวอย่างที่เราทวนไปให้นักเรียนลอกลงสมุดด้วยนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่สาม จงหาผลลัพธ์ของ สอง วงเล็บแบบนี้คือการคูณนะคะ อันนี้ก็คูณ ก็จะเป็น สอง คูณ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ครูใส่วงเล็บให้ก่อน บวกกับ สอง คูณกับลบเก้านะคะ อ่า ปิดวงเล็บให้นะคะ ทีนี้ สองคูณยี่สิบเจ็ด ได้ ห้าสิบสี่ นะคะ บวกกับ สอง คูณลบเก้าได้ ลบสิบแปด เพราะว่ามีลบแค่ตัวเดียวนะคะ มีลบแค่ฝั่งลบเก้าเนี่ย มีลบแค่ลบเก้า ถ้าติดลบแค่ตัวเดียว ถ้ามีลบคูณเข้า ไม่ว่า ไม่ว่าจะคูณเป็นบวกลบหรือลบบวก อ่า อย่างเช่นถ้าตัวหน้าเป็นบวก คูณกับตัวหลังเป็นลบ ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับจำนวนเต็มลบ หรือถ้าตัวหน้าเป็นลบ คูณกับจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับจำนวนเต็มลบ แบบนี้เรียกเครื่องหมายต่างกันนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกัน มันก็จะเป็นบวกบวกคูณกันก็จะได้เป็นบวกนะคะ ลบคูณลบก็จะได้เป็นบวก แต่นี้มี มีลบแค่ตรงลบเก้า ทำให้ก็ได้เป็นลบสิบแปดนะคะ ต่อมาดำเนินการในเรื่องของการบวก เครื่องหมายต่างกันให้จับมันมาลบกัน โดยเอาตัวที่มากกว่าตั้ง ตัวเลขที่มากกว่าตั้ง ตัวนี้ ห้าสิบสี่ มากกว่า ก็เอา ห้าสิบสี่ ลบสิบแปด อ่ะ ตั้งลบเลย ขอยืมทดก่อนนะ ตรงนี้ อืม นะคะ ทด เขียนไปก่อนเลย ทด ห้าสิบสี่ ลบสิบแปด เขียนเบี้ยวใหม่ ห้าสิบสี่ลบสิบแปด สี่ลบแปดไม่ได้ก็ยืมนะคะ เหลือหก เหลือสาม ตอบสามสิบหกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สามสิบหก ไม่ติดลบ เพราะว่า ห้าสิบสี่ เป็นบวกนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่สี่จงหาผลลัพธ์ของ หก คูณวงเล็บลบยี่สิบบวกห้านะคะ ก็เริ่มทำจากในวงเล็บก่อน ลบหก คูณกับในวงเล็บเครื่องหมายต่างกันจับมันมาลบกันนะคะ ยี่สิบลบ ยี่สิบลบห้าเหลือลบสิบห้านะคะ ติดลบเพราะว่าลบยี่สิบ ถ้าถอดค่าสมบูรณ์ออกมาแล้วมากกว่าห้านะคะ ก็เลยติดลบ ต่อไปเป็นการคูณ เครื่องหมายเหมือนกัน คูณกันจะได้เป็นบวก หก คูณสิบห้าได้ เก้าสิบ นะคะ ถ้าใครคูณไม่ทันให้นักเรียนตั้งคูณข้างนอกก็ได้ ข้อนี้ก็ตอบ เก้าสิบ เนาะ ง่ายไหม ไม่ยากนะคะ ต่อ อ่า เดี๋ยวครูดอกจันไว้ให้ จดลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ในสมุดด้วยนะคะ อ่ะ เนาะ ถ้าใครไม่ทันให้นักเรียนหยุดดูก่อนเนาะ แล้วก็จดใส่สมุด หรือจะดูจบหนึ่งรอบแล้วค่อยมาจดทีหลังก็ได้นะคะ ต่อมาเรื่องของวันนี้ที่เราจะเรียน นั่นก็คือการหารจำนวนเต็มนะคะ โดยเขาบอกว่า อยากใช้ <laughs> โดยเขาบอกว่าเมื่อ A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆที่ B ไม่เท่ากับศูนย์ ที่ B ไม่เท่ากับศูนย์ ตรงนี้เนาะ ที่ B ไม่เท่ากับศูนย์ ถ้ามีจำนวนเต็ม C ที่ทำให้ A เท่ากับ B คูณ C เราจะกล่าวว่า C เป็นผลหาร นี่เขาจะบอกว่า C ตรงเนี้ยเป็นผลหารของ A ด้วย B A ด้วย B คืออะไร นั่นก็คือ A หาร B นะคะ A หารด้วย B เนาะ เท่ากับ C เพราะเขาบอกว่า C เป็นผลหาร โดยเราจะเรียก A ว่าตัวตั้ง B คือตัวหาร และ C คือผลหารนะคะ ก็จะมาจากตรงนี้ โยงมาให้ตรงนี้ว่าคืออะไรเนาะ ต่อมา ถ้า A หารด้วย B เท่ากับ C แล้ว A จะเท่ากับ B คูณ C ถ้านักเรียนเจอประโยคที่ว่าถ้าแล้วก็แล้ว อย่างนี้หมายความว่าประโยคที่เขาให้มาเป็นจริงนะคะ และถ้า A เท่ากับ B คูณ C แล้ว A หารด้วย B จะเท่ากับ C ตรงนี้ก็เป็นจริง เมื่อ A B และ C เป็นจำนวนเต็มใดๆที่ B ไม่เท่ากับศูนย์ ทำไมเขาถึงนิยามมาให้ B ไม่เท่ากับศูนย์ อ่ะถ้าสมมติครูให้ A เท่ากับเจ็ด B เท่ากับศูนย์ แล้ว แล้วพอเราจะเขียนอยู่ในรูป A หารด้วย B เนี่ย มันก็จะเขียนอยู่ในลักษณะนี้ก็ได้ A หาร B ถ้าอย่างนี้มันก็จะเป็น A เป็นเจ็ด B เป็นศูนย์ เจ็ดส่วนด้วยศูนย์แบบนี้ไม่มีหาค่าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น B ตัวส่วนก็เลยห้ามเป็นศูนย์นะคะ จะให้ B เป็น ครูให้ B เป็น ครูให้ B เป็นหนึ่ง แล้วก็ลบสิบ ถ้า B เป็นหนึ่ง ก็เป็นเจ็ดส่วนหนึ่งเท่ากับเจ็ด ถ้า B เป็นลบสิบ ก็จะเป็นเจ็ดส่วนด้วยลบสิบ หาเป็นทศนิยมก็เท่ากับลบศูนย์จุดเจ็ด นะคะ นี่เนาะ เพราะฉะนั้นตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นะคะ แค่ตัวเดียวเนาะ ต่อมา มาดูตัวอย่าง โดยเราจะเอาจากนิยามนะคะ จากนิยามตรงนี้มาคิด มาแสดงวิธีทำในตัวอย่างนะคะ โดย หกสิบ ก็คือ A หารด้วย B นะคะ เอาหารหาย A หารด้วย B ผลลัพธ์ A หารด้วย B แล้ว เขาบอกว่า A หาร B เท่ากับ C แล้ว A จะเท่ากับ B คูณ C เนาะ A จะเท่ากับ B คูณ C อ่า เนื่องจาก B คูณ C เท่ากับ A เนาะ ก็เป็นเนื่องจาก B เราคือห้า เอา เอา B เราคือห้า คูณกับ C เรายังไม่รู้ เท่ากับ A คือหกสิบ เราก็มาหาว่าห้าอะไรได้หกสิบ ก็เป็นห้าสิบสอง เป็นหกสิบ นะคะ ก็จะได้ว่า จะได้ว่า A คูณ B เท่ากับ C อ่า A คูณ B เท่ากับ C จะได้ว่า หกสิบ หาร ห้า เท่ากับ สิบสอง จริงๆ ถ้าเราตั้งหารทั่วไปเราก็จะหาผลลัพธ์ได้โดยไม่ต้องมาให้สับสนใช่ไหม แต่อันเนี้ยครูลองทำจากนิยามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สิบสอง นะคะ ต่อมาตัวอย่างที่สอง จงหาผลหารของลบสามสิบหกหารหก ลบสามสิบหกเป็น A ตัวนี้เป็น B เราก็เข้านิยามเลย เนื่องจาก B B คูณ C เท่ากับ A B แล้วคือหก เนี่ยตัวข้างหลัง คูณ C เรายังไม่ได้หา เท่ากับ A ก็คือลบสามสิบหก การคูณจำนวนเต็มที่เราเรียนไป ตัวเนี้ยหกเราเป็นบวก แล้วผลลัพธ์เราเป็นลบ อ่ะหกเราเป็นบวก แล้วผลลัพธ์เราเป็นลบ แสดงว่ามันต้องคูณด้วยเครื่องหมายต่างกันนะคะ นั่นก็คือจะมี เอ่อ บวกคูณกับจำนวนเต็มลบแน่นอน เพราะผลลัพธ์มันถึงจะเป็นจำนวนเต็มลบ หรือจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกแน่นอน เพราะผลลัพธ์มันจะเป็นลบนะคะ ในที่นี้ ในที่นี้เรามีบวกและ มันแสดงว่ามันเข้า มันเข้าหลักตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นลบแน่นอน หกอะไรได้สามสิบหก หก หกเป็นสามสิบหก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นลบหกนะคะ จะได้ว่า อ่า จะได้ว่า A หาร B ก็คือลบสามสิบหก หาร B คือหก เท่ากับลบหกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบลบหกนะคะ อ่า ตอบลบหก ต่อมา มาดูตัวอย่างที่สาม จงหาผลหารของห้าหารด้วยลบห้า อ่า คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลย คล้ายๆกับตัวอย่างที่สอง เราก็ตัวนี้เป็น A ตัวนี้เป็น B นะคะ โดยการหาร การหารตรงนี้ เอาอันนี้ครูขอตัดออกก่อนนะ ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องจดเนาะ นี่ไม่ต้องจดนะคะ ให้ใส่เป็นเนื่องจาก B คูณ C ต้องเท่ากับ A B คือลบห้านะคะ คูณ C เรายังไม่รู้ เท่ากับ A คือสามสิบห้านะคะ โดยเข้า เข้าเขาเมื่อกี้เลย เรามาดูตรงนี้ ตัวนั้นมีลบแล้ว มีลบตรงนี้แหละ ต่อไปก็ต้องเป็นบวก เพราะคูณมาผลลัพธ์ถึงจะเป็นลบนะคะ เอา อืม ผลลัพธ์เป็นลบ แต่นี้เอาตัวนี้เป็นบวก ลืมไป เป็นบวก ถ้าเป็นบวกก็จะต้องเป็นการคูณระหว่างเครื่องหมายเหมือนกัน ตัวนี้เป็นลบ ห้าเป็นลบ แสดงว่าคูณเครื่องหมายเหมือนกัน ผลลัพธ์ก็ต้องเป็นลบ ห้าอะไรได้ สามสิบห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ลบเจ็ด เพราะลบคูณกับลบเท่ากับจำนวนเต็มบวกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องใส่ลบเจ็ด จะได้ว่า A หาร B เท่ากับ สี่ สามสิบห้า หารลบห้า เท่ากับลบเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบลบเจ็ด เดี๋ยวครูจะขอทวนในการเอานิยามมาหาก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ที่มาที่ไปนะคะ ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนมาเป็นดูตรงคูณก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปเรื่องการหารอีกทีเนาะ ต่อมาดูตัวอย่างที่สี่ จงหาผลหารของลบสี่สิบหารลบสี่ อ่า ตัวนี้เป็นการหารจำนวนเต็มลบ หารด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ ตัวนี้คือ ตัวนี้ไม่ ไม่จดนะคะ เอาออก เนื่องจาก เนื่องจาก b คูณ c เท่ากับ a ก็เอา b คือลบสี่คูณ c เรายังไม่รู้ เท่ากับ a คือลบสี่สิบนะคะ ลบสี่สิบ การคูณที่ได้ลบแสดงว่าต้องเครื่องหมายต่างกัน เพราะมีลบแล้วหนึ่งตัวนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นลบอีก ก็จะเป็นลบคูณลบจะได้บวก แต่ตรงนี้มันเป็นลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นบวกนะคะ บวกสี่อะไรได้สี่สิบก็สี่สิบเป็นสี่สิบนะคะ จะได้ว่าลบสี่สิบหารลบสี่เท่ากับสิบก็ตอบสิบนะคะ คราวนี้มาสรุปกันนะคะ จะสรุปได้ว่าถ้าจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวก มันจะเท่ากับผลลัพธ์สุดท้ายมันจะเท่ากับบวกนะคะ ถ้าจำนวนเต็มลบหารจำนวนเต็มลบ ตัวนี้นี่เหมือนตัวอย่างที่สี่ จำนวนเต็มลบหารจำนวนเต็มลบ ผลลัพธ์มันจะเป็นบวก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นบวก ถ้า จำนวนเต็มบวกหารจำนวนเต็มลบ อยู่ตัวอย่างที่สาม บวกหารลบจะได้เป็นลบ ถ้าจำนวนเต็มลบหารจำนวนเต็มบวก ก็คือตัวอย่างที่สอง ผลลัพธ์จะเป็นลบนะคะ การหารกับการคูณเหมือนกัน ถ้าคูณหรือหารเครื่องหมายเหมือนกันจะเป็นบวกนะคะ นี่ ถ้าลบก็ลบเหมือนกันหารกันผลลัพธ์จะเป็นบวก ถ้าหารจำนวนต่างกัน เครื่องหมายต่างกัน ผลลัพธ์จะเป็นลบนะคะ อันนี้เครื่องหมายต่างกัน ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นลบนะคะ ตอนนี้ก็จดลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย คราวนี้ครูจะพักวิดีโออันแรกไว้ก่อน เดี๋ยวนักเรียนไปดูในคลิปที่สองนะคะ